อ่ะก็กราบสวัสดีครับ อยู่กับผม NORI 430วันนี้ผมก็จะมาโปรโมทWARZ เซิร์ฟลายไทยกันนะครับ เรามาดูส่วนของสมัครกันเลยนะครับ ว่าจะได้อะไร เราสมัครใหม่มาเราจะได้ 2,530 GC นะครับ แล้วก็ดอลลาร์อยู่ที่ 10,000 พรีเมียมอีก 3 วัน เซิร์ฟนี้ตัวละครถึกรีเลือดไม่มีนะครับ มีแค่วิ่งไวอย่างเดียว เป็นเซิร์ฟเน้นฝีมือนะครับ ไม่เน้นตัวโกงไม่เน้นอะไร เน้นฝีมืออย่างเดียวนะครับ คนที่ถ้าใครชอบก็ อย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะครับมาดูส่วนของกฎกติกาคร่าวๆ ก็จะประมาณนี้มาอ่านกันได้ ลองอ่านดู การแบนก็ประมาณนี้เรามาดูโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่น 50 อยู่ที่ 10,000 GC แล้วก็โปรโมชั่นกล่อง เซิร์ฟนี้ไม่ได้เติมเป็นเซตเป็นอะไรนะครับ เติมเปิดกล่อง รับรองว่าของที่อยู่ในกล่องนี้มีราคาแน่นอนครับผม เนี่ยของที่อยู่ในกล่องนี้มีราคาแน่นอน ของที่อยู่ในกล่องเดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีนึงครับมาดูส่วน 90 ก็จะได้ 25,000 ก็ได้ 4 กล่อง 150 35,000 ก็ได้ 6 กล่อง 300 ได้ 50,000 ก็ 8 กล่อง 500 65,000 ก็ 10 กล่อง แล้วก็ 1,000 ในราคา 1,000 เราก็จะได้ 100,000 GC แล้วก็ 15 กล่อง เติม 150 เราจะได้ชื่อสี แล้วก็ชื่อไทยไปเลย แล้วก็ 300 เราก็จะได้ตู้ เรามาดูส่วนนี่ตัวละคร 150 เราก็จะได้ตัววิ่งไว บวก วิ่งไว 20% ไปเลย นี่มาดูขอส่วนของพรีเมียม เซิร์ฟพรีเมียมถ้าใครเติมพรีเมียมนะครับ ก็จะแจกก็จะได้ 7 วันไปเลย เซิร์ฟพรีเมียมทำอะไรได้ครับ กดซื้อของ F10 ได้ แล้วก็มีห้องฟาร์มพรีเมียมด้วยนะครับ snipe ก็จะ drop X คูณ 10 ไปเลย snipe ก็จะ drop คูณ 10 XP ก็คูณ 10 เงินดอลลาร์เป็นคูณ 2 แล้วก็อีกอย่างนะครับเซิร์ฟนี้ ถ้าเราเติมพรีเมียมเราจะ ถ้าเราไม่เติมพรีเมียมหรือถ้าเราไม่มีพรีเมียมเราจะเสียเกิดเสีย GC ซื้อเกิดนะครับ แต่ถ้ามีพรีเมียม เราไม่ต้องรอเวลาเกิดนะครับ เราเกิดฟรีได้ทันทีไปเลย เนี่ยเราเกิดฟรีได้เลย นี่ มาดูของในกล่องเติมนะครับ ของกล่องเติมว่ามีของอะไรบ้างคร่าวๆก็จะประมาณนี้ ก็จะมีของระดับ rare มาก ระดับ rare ระดับปานกลาง แล้วก็ระดับง่ายนะครับของ ก็จะประมาณนี้ ก็เหมือนเดิมปกติทั่วไปครับเสาร์อาทิตย์คูณ2มาดู ของในฟาร์มในเซิร์ฟฟาร์มว่าเราจะได้อะไรคร่าวๆก็จะประมาณนี้ เลยคร่าวๆเลย หมดยังอันนี้ก็แชร์กลุ่มแชร์กลุ่มก็ประมาณนี้ ก็หมดแล้ว เราไปดูหน้าตัวละครหน้าเกมกันเลยนะครับไปกัน เราก็มาอยู่หน้าเกมแล้ว ผมลองเข้าไปดูเรียบร้อยแล้วลองเข้าไปสมัครลองเข้าไปฟาร์มอะไรเรียบร้อยแล้วเรามาดูส่วน เราไปดูส่วนของตัวละครกันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง นี่ตัวละครก็จะประมาณนี้ นี่เลยตัวละครประมาณนี้เลย อุลตร้าแมนตามังอะไรเนี่ยเต็มเลยเนี่ยโจ๊กเกอร์ อามาชัยโยอะไรเนี่ยหน้ากากทุเรียน นี่ตัวแจกนะครับนี่ตัวแจกตัวที่เขาแจกสมัครใหม่ก็จะได้ตัวพวกนี้ ของก็จะประมาณนี้นี่ฮาร์ลีควีน ตัว150นี่ตัวบอสตัวผี ตัวพวกนี้ โอ้ยโครงกระดูกอะไรก็ประมาณนี้ ล่ะเราสร้างตัวหนึ่ง เปลี่ยนแต่เปลี่ยนได้นี่ เรามาดูนี่ของที่จะได้เราก็จะประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย ให้ไปฟาร์มหาของจริงกันเอาเองนะครับ เรามาดูส่วนของร้านค้านะครับของในร้านค้าก็จะประมาณนี้เลย นี่ ของพวก99พวก99นี่ก็จะอยู่ในกล่องนะครับของพวก99เนี่ยของที่ซื้อได้ก็จะมีแค่100 GC ผมไปซื้อกดซื้ออะไรไปเรียบร้อยแล้วล่ะไปทำอะไรหมดละเงินก็เลยเหลือเท่านี้ ไปลองมาหมดแล้วเนี่ยก็จะประมาณนี้ ดูเลยเนี่ย ของเยอะมากนะครับของเยอะมากๆเลย ก็จะประมาณนี้มาดูส่วนในส่วนของ ราคาของ Mac ก็จะประมาณนี้ GC C Max ก็อยู่ที่20 Mac VSS Mac 20 ก็จะอยู่ที่50 Mac 10 ก็จะประมาณนี้ AW Mac AW ก็อยู่ที่50 QB AP นี่ก็ประมาณนี้ M1 ก็มี โอเคของก็จะประมาณนี้ มาดูส่วนของมีดของดาบก็จะประมาณนี้เลย GC หมด100 GC 100 GC อะไรเนี่ย ก็จะประมาณนี้ไปเลย นี่มีด มาดูส่วนของเกาะนะครับ เกาะพวกนี้ก็อยู่ในกล่องเติมเนี่ย นี่พวกนี้ก็ซื้อได้นะครับซื้อได้ ก็จะประมาณนี้ Heavy Iron Man พวก Iron Man พวกทอพวก Devil ก็จะอยู่ในกล่องแดง กระเป๋า ทอหมอไก่แพ้ของปุ่ม เซฟแชร์นะฮะ ก็จะประมาณนี้ ส่วนอาหารก็จะประมาณนี้ก็มีแค่นี้ประมาณนี้ ในส่วนของยานะครับยา DX 25 GC Medkit 35 นะฮะบังเกอร์อะไรพวกนี้กล้อง ก็จะประมาณนี้ อ้าว พาไปดู เซิร์ฟ safe มาดูส่วนของเซิร์ฟนะครับ เซิร์ฟก็จะมีพวกนี้นะครับเป็นเซิร์ฟ PVP สองเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟฟาร์มนะครับเซิร์ฟฟาร์ม map โคโลราโด แล้วก็ห้อง11 11ก็จะประมาณนี้11แล้วก็พรีเมียม พรีเมียม เราไปดูเซิร์ฟฟาร์มกันไปดูเซิร์ฟ safe กันก่อนนะครับว่า เซิร์ฟ safe มันหน้าตายังไงมันเป็นยังไงนะครับ นี่ก็เป็น map หน้าตาของ map safe zone นะครับ map safe zone ก็จะหน้าตาประมาณนี้ ดูว่าเก็บของก็ไวนะครับเก็บของไวเลย ของพวกนี้ผมก็เราไปลองฟาร์มมาดูแล้วล่ะครับ อันนี้ ก็เก็บของไวได้ใช้ได้เลยเนี่ย เอามาดูซื้อของ ก็ไวเหมือนกันนะฮะซื้อของก็ไว แบบก็จะประมาณนี้ พรีเมียมแม่ map PVP safe zone ก็ประมาณนี้ ไปดู map อื่นกันบ้างนะครับ ไปดู map PVP map อื่นกันบ้าง ไป Rocky Ford มี no drop ด้วยนะครับ no drop ไป Eco แล้วกันนะฮะไปดู Eco นี่หน้าตา Eco ก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้เลย นี่ map Eco ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ หน้าตา map Eco ประมาณนี้เลย ประมาณนี้ไปเลย ไปดูอีกเซิร์ฟ PVP อีกเซิร์ฟหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ขอไปดูอีกเซิร์ฟหนึ่ง งั้นไปซีสโมก็แล้วกันไปซีสโม เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟเพิ่งเปิดเลยนะครับเปิดได้2วันแล้วนะครับเพิ่งเปิดสดๆร้อนๆเลยนะครับเปิดได้2วันแล้ว map ก็จะประมาณนี้โอ้ทำไมมืดอย่างนี้วะเนี่ย นี่ map ซีสโมก็จะประมาณนี้แล้ว นะครับ ดูกัน ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวไป ดูในส่วน map 11กัน ว่าจะเป็นยังไงหน้าตายังไง มาดูนะครับ map 11ลืมบอกใครที่ ตามผมมา ก็ไปเม้นในกลุ่มนะครับว่าตามผมมา เขาก็จะแจก โปรโมชั่น 90 ให้ แจกโปรโมชั่น 90 ไปเปิดกล่อง กันเล่นๆเลยนะครับ ก็ ประมาณนี้ เอ้ยกดผิด อ๋อพรีเมียมก็กด F10 ซื้อได้ปกติ นี่ map ก็จะประมาณนี้ map 11ประมาณนี้เป็นเลย นี่ 11ก็จะประมาณนี้ โอเค เราไปดูในส่วนของเซิร์ฟฟาร์มกัน นี่ไปเซิร์ฟฟาร์มพรีเมียมก็แล้วกันนะครับ ไปดู map เซิร์ฟฟาร์มกันว่า map มันเป็น map ยังไง และบอส drop ของดีไหม ออก snipe ออกยากไหมชุดออกยากไหมก็ ไปดูกันนะครับว่าจะออกประมาณไหน โอ้โห ขอ มืดๆไปนิดก็ขออภัยด้วยนะ ซื้ออันนี้ก็แล้วกัน เอา GC ผมหมด โธ่เอ้ย ไม่เป็นไรซื้อไนท์พวกนี้ก็ได้ นี่ ผมพาไปฟาร์มบอสกันเดี๋ยว ขอวิ่งไปก่อน มาติดไหนดีกว่า เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่เจอบอสกันเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็มาเจอบอสกันละ เนี่ย บอสอยู่ กันครบ มาดูนะครับว่าบอสตอบของดีไหม ขอเปิดก๊อตไปยิงใกล้ๆก่อนดีกว่า บอสเซิร์ฟนี่ก็ กลางๆนะครับกลางๆไม่ได้ กลาง อ่ะ นี่ ฟาร์มบอสได้2,000 XP นะครับทำบอสได้ 2,000 XP นี่ของที่บอส drop ก็จะประมาณนี้ นี่ ได้เงิน นี่ VSS ของที่ได้ก็จะประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้เลยเนี่ย เงินดอลลาร์ก็จะได้ 9,000 เลยนะครับ 9,000 เลย ฟาร์มทีหนึ่งก็รวยเลยอะฟาร์มบอสทีหนึ่งได้เงินมาก็รวยเลยนะครับผม ขอไปดูอีกเมืองหนึ่งไป ขอไปดูอีกเมืองหนึ่งนะครับไปเมือง แคม อุโมงค์เราไปดูอุโมงค์กันนะครับไปกันครับ อ่ะ เราก็มาอยู่อุโมงค์กันแล้ว นี่บอสอุโมงค์ตรงนี้บอสมีอยู่2ตัวนะครับ ไปดูกันนะยิงผีน้อยยิงผีน้อยได้100 XP ของผีน้อยก็จะ drop ประมาณนี้นะครับ ดวงดีๆหน่อยก็อาจจะ drop snipe ด้วยนะครับ นี่ผีน้อย ผีน้อยยิงผีน้อยได้ drop เงินก็ประมาณ900นะครับ900เลยนะครับ บอสฟาร์ม มีของไปยิงกับคนอื่นแน่นอนครับผม บอสตัวที่2ครับ ก็จะ นี่บอสตัวที่2ก็จะ drop ประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้นะฮะ สกาทั้งนั้นเลยตัว ดูตัวสุดท้ายนะ บอส จะได้ใน นี่ snipe drop นะครับ SP SVD ชุดพรางก็เหมือนกัน ก็ประมาณนี้ เนี่ยบอสตีนึงอ่ะ drop เงินน่ะเรารวยเลยอ่ะเราได้ซื้ออะไรได้หลายอย่างเลยเนี่ย นี่ แล้วก็อย่างนะครับบอสเกิดไวมากเลยนะครับบอสเกิดละ แค่2ตัว ท้ายตัวนี้ตัวสุดท้ายละ นี่ heavy drop เป็นไงครับ heavy drop heavy drop arc drop ด้วย โอ้โห ดูครับผม นี่ drop heavy ครับ heavy drop ฮ่า ก็ประมาณนี้ฟาร์มบอส มีอยู่หลายที่เลยนะครับ นี่บอสก็มีอยู่หลายที่ประมาณนี้ ไปฟาร์มกันได้ ถ้าใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และอย่าลืมนะครับถ้าใครตามผมมา ก็ไปเม้นได้เลยว่าตามผมมา โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ เจอกันใหม่ครับ